น้ำตาล น้ำตาลช่วยยกตัวอย่างจำนวนประกอบ ให้ดูหน่อยสิว่าจำนวนประกอบ คือเลขอะไร เอาสักสี่ตัวลูก อยู่ข้างบน ดูข้างบน
ข้างบนตรงไหน
ตรงจำนวนประกอบตรงนี้สิลูก เขียนตรงนี้ เขียนตรงนี้ให้หน่อยว่าสี่ตัวที่เป็นจำนวนประกอบที่หนูรู้จักอะ เลขอะไรบ้าง โอ้ ไม่หมด ไม่หมด เอาเปลี่ยนสีได้ไหม เปลี่ยนสีก็ได้นะ เออ เลขอะไร
อันนี้ไม่เอา
เออ ได้ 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 เลขอะไร เลข 4 เลขอะไรอีกลูก 8 6 10 อันนี้เรียกจำนวนประกอบใช่ไหม อ่ะ ทีนี้มาดูจำนวนเฉพาะซิที่น้ำตาลเคยดูจากนิยามมันเนี่ย จากคำจำกัดความเนี่ย ลองยกตัวอย่างจำนวนเฉพาะมาสักสี่ตัวให้ลูก มีจำนวนอะไรบ้าง สอง สองนี่ใช้บ่อยนะเนาะ สาม ห้า โอเค อีกตัวหนึ่งลูก อ่ะลูก เจ็ด นะ สอง สาม ห้า เจ็ด เนี่ย พ่อว่ามันเป็นจำนวนเฉพาะที่ใช้บ่อยมาก ต้องจำให้ดีนะลูก โอเคไหมครับ
โอเค
บ๊ายบาย